Senate Podcast รู้ทันทุกข้อกฎหมาย ทุกประเด็นร้อนกับรายการ Law Talk กับสว.
สวัสดีครับแนวทางการส่งเสริมการเมืองการปกครองในสถานศึกษาที่ผมได้ดูแลอยู่นะครับก่อนอื่นผมต้องขอเท้าความให้เห็นถึงปัญหาที่สังคมไทยกำลังเผชิญอยู่ซึ่งจุดนี้ผมมองว่าเป็นภาพสะท้อนให้เห็นถึงจุดอ่อนของการปกครองประเทศที่ค่อยๆมีการยกระดับกลายเป็นภัยคุกคามต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อย่างที่เราเห็นปรากฏอย่างชัดเจนก็คือปัจจุบันนี้การให้ข้อมูลที่บิดเบือน และปลุกปั่นเด็กและเยาวชนซึ่งผมถือว่าเป็นกลุ่มที่เปราะบาง รวมถึงกลุ่มประชาชนเนี่ย ที่เชื่อข่าวสารผ่านระบบออนไลน์โดยขาดการตรึกตรองเนี่ยครับมันทำให้วันนี้สังคมของเรากำลังอ่อนแอขาดการยึดมั่นในหลักนิติธรรมหรือแม้แต่การกระทำใดๆเนี่ยไม่คำนึงถึงความผิดชอบชั่วดีเลยคำนึงเพียงแต่ว่าสิทธิของตนเองโดยการขาดการตระหนักถึงหน้าที่มันจะทำให้เกิดความวุ่นวายจึงทำให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองและเมื่อคนขาดความรักชาติความภูมิใจในความเป็นชาติแล้วเนี่ยมันแสดงถึงการจับจ้วงสถาบันด้วยปัจจุบันนี้นะครับซึ่งพระองค์ท่านมีคุณอนันต์แก่แผ่นดินไทยอย่างมากซึ่งผมก็มองว่าเป็นปัญหาที่เกิดจากจุดเล็กๆที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยละเลยมาจนถึงวันนี้เด็กและเยาวชนรุ่นใหม่ที่ขาดการตระหนักถึงหน้าที่และพลเมืองที่ดีของชาติเนี่ยมันมีการขยายตัวมากขึ้นผมอาจจะขอย้อนไปดู นะครับเรื่องการเรียนการสอนในสถาบันก่อนโดยเฉพาะระดับประถมและมัธยมอุดมศึกษาที่ผ่านมาเนี่ยครับ เด็กและเยาวชนเนี่ยจะได้เรียนวิชาหน้าที่พลเมืองวิชาศีลธรรมประวัติศาสตร์แบบแยกโดดเด่นในแต่ละวิชาซึ่งเป็นวิชาพื้นฐานสอนในโรงเรียนและมหาวิทยาลัยซึ่งเป็นภาคบังคับเนี่ยนะครับแถมยังมีการจัดกิจกรรมในวันสำคัญของชาติให้มีการประกวดเรียงความประกวดร้องเพลงหรือการจัดนิทรรศการที่เกี่ยวข้องเนี่ยทำกันมาตลอดแต่พอมาถึงช่วงมีการปฏิรูปการศึกษาในช่วงหนึ่ง มีการมุ่งการเรียนการสอนไปสู่การเอาชนะและแข่งขัน จึงทำให้วิชาหน้าที่พลเมืองและศีลธรรมเราเนี่ยได้รับความสำคัญน้อยลงไปกลายเป็นว่ามุ่งเน้นสร้างความเป็นเลิศให้กับเด็กและเยาวชนมากกว่าซึ่งผมมองว่าอันนี้เป็นการเน้นด้านวัตถุมากกว่าจิตใจ จนมาถึงปีพ.ศ. 2557 คณะคสช.หรือคณะรักษาความสงบแห่งชาติเนี่ย ได้ประกาศเป็นนโยบายเลยนะครับส่งเสริมเด็กและเยาวชนของชาติให้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องประวัติศาสตร์ความเป็นไทยความรักชาติศาสนาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์และเป็นพลเมืองที่ดีในระบอบประชาธิปไตยตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของการส่งเสริมการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยในระบบการศึกษาเลยนะครับเราว่าไปถึงนโยบายไปถึงระดับปฏิบัติเลยซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีทั้งกระทรวงศึกษากระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม กระทรวงมหาดไทยโดยกรมปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งดูแลเรื่องศึกษาเนี่ยเป็นหน่วยงานหลักเลยครับในการขับเคลื่อน ผมคิดว่าตรงเนี้ยตั้งแต่ปี 57 เรานิมิตหมายที่ดีขึ้นครับผมคิดว่าเป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยครับหลายภาคส่วนมีส่วนร่วมได้อย่างดีครับ ปัจจุบันเนี่ยแม้จะมีรายวิชาบรรจุไว้ให้ทำการเรียนการสอนนะครับแต่ในชั่วโมงสองจริงเนี่ยจะมีสัดส่วนน้อยมากตามโรงเรียนมหาวิทยาลัยต่างๆเมื่อเทียบกับชั่วโมงการเรียนรู้ทั้งหมดเปรียบเสมือนเอาวิชานี้มาเป็นส่วนประกอบเสริมให้มีความครบถ้วนตามตัวชี้วัดการส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในแต่ละสถาบันการศึกษาเท่านั้นฮะ ไม่ได้เอาจริงเอาจังในการถ่ายทอดแต่ประการใดเลยอีกทั้งครูอาจารย์ส่วนใหญ่ผมว่ายังขาดตระหนักและเห็นความสำคัญในการรณรงค์ถ่ายทอดความรู้ในเรื่องทำให้การปลูกฝังในระดับจิตสำนึกของเยาวชนเนี่ยไม่เกิดผลดีเท่าที่ควร ซึ่งอาจจะเป็นเพราะไม่ได้นำมาเป็นองค์ประกอบในการประเมินความดีหรือความชอบประจำปีของบุคลากรทางการศึกษาก็ได้อันนี้ผมมองเป็นอย่างนั้นนะครับหรือผมมองว่าบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยยังขาดความเข้าใจในระดับพื้นฐานเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแต่จะเข้าใจโดยทั่วไปว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเป็นระบอบที่เกี่ยวกับการจัดให้มีกิจกรรมการเลือกตั้งการเน้นสิทธิเสรีภาพการนำสู่การมีอำนาจผมว่ายังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้นะฮะว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยทรงเป็นประมุขเนี่ยมีเนื้อหาที่เชิงคุณภาพอันเข้มข้นและลึกซึ้งกว่าที่เรารู้มาก อีกประเด็นที่ผมมองก็คือเยาวชนเนี่ยขาดแบบอย่างในโรงเรียนสถาบันอุดมศึกษาที่บุคลากรทางการศึกษาระดับครูบาอาจารย์เนี่ยยังไม่มีความเข้าใจ และแสดงออกเชิงพฤติกรรมอย่างถูกต้องเหมาะสมตามหลักของการปกครองทำให้เด็กนักเรียนนักศึกษาไม่เห็นตัวอย่างอันที่ควรที่จะนำไปประพฤติในชีวิตประจำวันที่ดีในสถานศึกษาได้ อีกสักข้อผมก็มองว่า ขาดความต่อเนื่องในการถ่ายทอดความรู้และพฤติกรรมเกี่ยวกับการปกครองนะครับในการให้กับนักเรียนนักศึกษาไม่สามารถหยั่งรากลึกลงไปในระดับการผันแปรเป็นวิถีชีวิตประจำวันได้เยาวชนจึงไม่มีอุปนิสัยแท้จริงตามครรลองวิถีประชาธิปไตยแต่รู้อย่างเดียวรู้ว่าอาจจะมีจิตใต้สำนึกเพียงชั่วครั้งชั่วคราวเช่นการไปหย่อนบัตรลงคะแนนเนี่ยเยาวชนเขาบอกว่าเป็นประชาธิปไตยแล้วซึ่งปัญหาเหล่านี้ครับผมมองว่ามันต้องมีการแก้ไขอย่างเร่งด่วนพอสมควร ผมขอพูดในฐานะผมเป็นประธานคณะอนุกรรมการด้านวิชาการและเสริมสร้างการให้ความรู้ระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับหรือคณะเราเรียกย่อๆว่าคณะอนุวสป ซึ่งผมเป็นประธานเนี่ยผมได้ให้อนุกรรมการได้ดำเนินการศึกษาวิเคราะห์ หลายอย่างครับอย่างถี่ถ้วนและการจัดทำงานวิจัยแบบเชิงปริมาณและก็คุณภาพโดยจัดทำเป็นเอกสารเผยแพร่สู่สังคมเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ครบถ้วนตามครรลองวิถีประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยซึ่งเล่มของเราเนี่ยจะเข้าสภาประมาณสักเดือนพฤศจิกาเนี่ยครับเปิดสภามาแล้วก็จะยื่นแล้วก็จะเสนอต่อสภาเลยครับ อันนี้เราก็ดำเนินการอยู่นะครับอีกตัวหนึ่งที่เรากำลังขับเคลื่อนอยู่นะครับก็เป็นการใช้สื่อประชาสัมพันธ์ให้เหมาะสมกับระดับเยาวชนที่ผ่านมาเนี่ยทางคณะอนุเราเนี่ยครับมีการจัดทำหนังสือชื่อหนังสือว่าเมล็ดพันธุ์ประชาธิปไตยเป็นหนังสือการ์ตูนเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเราเผยแพร่เจาะจงสู่เยาวชนตามโรงเรียนเลยการสัมมนาต่างๆเนี่ยที่เราจัดอยู่เนี่ยประมาณ 3-4 ครั้งเราแจกหนังสือเล่มนี้ไปประมาณ 2,000 กว่าเล่มแล้วซึ่งได้รับการตอบรับอย่างดีมากในงานสัมมนาทั้งที่สภาทั้งที่มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ฉะเชิงเทรา2 ครั้งนะครับหนังสือเนี่ยเราทำไป 2,000 กว่าเล่มแล้วแจกหมดแล้วก็เลยขออนุญาตขอประชาสัมพันธ์เลยครับว่าถ้าองค์กรใดหรือท่านใดเนี่ยนะครับต้องการหรือโรงเรียนใดเนี่ยต้องการที่จะรับหนังสือการ์ตูนเล่มนี้เนี่ยครับสามารถติดต่อมายังอนุเราได้นะครับเราจะพิมพ์ให้ หรือจะเป็นการเผยแพร่ผ่านช่องทีวีรัฐสภาก็ได้นะอันนี้เราก็ยินดี ซึ่งคณะของเราก็มีแนวคิดการเคลื่อนการทำงานนะครับโดยการตั้งคณะทำงานกำกับติดตามความคืบหน้าในการส่งเสริมระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยนะครับจะใช้กลไกวุฒิสภากำกับติดตามการดำเนินงานภาคส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นการตั้งกระทู้ถามการเชิญหน่วยงานมาให้ข้อมูลความคืบหน้าหรือแม้แต่การตรวจสอบการใช้งบประมาณเราก็พยายามจะทำเพื่อให้มีประสิทธิภาพที่สุดครับการขับเคลื่อนอีกตัวหนึ่งซึ่งผมดูว่ามีความสำคัญก็คือการขยายผลการส่งเสริมจิตสำนึกและความรู้ผ่านทางสื่อโซเชียลใหม่นะครับเพื่อเป็นการเข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยคณะเราได้ทำเนี่ยนะเพราะต้องการความรวดเร็วเรานำเสนอแง่มุมประเด็นให้ถูกต้องเหมาะสม และโดยเฉพาะที่ผ่านมาทางคณะเราเนี่ยได้ทำการประกวดเพลงแรปที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการส่งเสริมการปกครองเนี่ยนะครับในระดับเยาวชนซึ่งตรงใจวัยรุ่นอย่างมากมีการจัดประกวดจนได้ผู้ชนะและมีการเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียอย่างกว้างขวางนะฮะตอนนี้เรามีแรปที่ประกวดที่1ที่2โดยนักเรียนเนี่ยทุกคน happy มากเราก็พยายามจะเอาช่องทางต่างๆตามที่กล่าวเนี่ยพยายามที่จะเผยแพร่แล้วก็ขับเคลื่อนให้เป็นรูปธรรมครับเขาฝากแล้วครับ <laughs> อันนี้อันดับต้นๆเลยนะขอฝากไปที่รัฐบาลว่าควรจะกำหนดวาระแห่งชาติจัดทำยุทธศาสตร์แบบบูรณาการทั้งระบบเพื่อส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยเพราะจะทำให้สังคมไทยเนี่ยรับทราบทิศทางที่ชัดเจนของประเทศว่าประเทศจะขับเคลื่อนวาระทางการเมืองหรือเศรษฐกิจหรือสังคมเนี่ยให้สอดรับกับการสร้างอัตลักษณ์ในระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยเพื่อเป็นเสาหลักในการดำรงไว้ของประเทศชาติไว้ให้อย่างยั่งยืน อันนี้สำคัญนะครับฝากไปถึงรัฐบาลด้วย และอันดับที่สองเนี่ยผมมองไปที่กระทรวงที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาไม่ว่าจะเป็นกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือกระทรวงอวเนี่ยนะครับกระทรวงศึกษาควรเป็นแกนหลักในการส่งเสริมและจัดทำหลักสูตรการสร้างบริบทแวดล้อมในสถานศึกษาที่เอื้อต่อการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจในการปกครองระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอย่างเป็นระบบนะครับอันนี้ผมเน้นว่าอย่างเป็นระบบอาจจะเริ่มจากการทำสังคมครอบครัวผ่านสังคมการศึกษาผ่านสังคมวัยทำงานสังคมผู้สูงอายุ ควรสร้างประชาธิปไตยให้เหมือนกับเมล็ดพันธุ์ประชาธิปไตยที่ผมได้ทำหนังสือการ์ตูนไว้นะครับซึ่งในความหมายของเมล็ดพันธุ์ประชาธิปไตยเนี่ยผมก็มองว่าเมล็ดพันธุ์มันจะต้องเติบโตและก็มีการดูแลพอมีการดูแลจะเกิดสิ่งที่ดีมีการวางรากฐานปลูกฝังแนวคิดทั้งทัศนคติที่ดีมีความรักชาติบ้านเมืองมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นพลเมืองที่ดีของชาติให้เป็นรุ่นสู่รุ่น อีกข้อที่อยากแนะนำก็คือ รัฐบาลควรปรับปรุงนะครับให้มีความยืดหยุ่นทางกฎหมายในการลดหย่อนภาษีต่อสถานประกอบการเอกชนนะครับหรือองค์กรที่ดำเนินโครงการเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยนะครับในลักษณะของการสอดแทรกไปกับผลิตภัณฑ์ที่ออกสู่ตลาดหรือกิจกรรมลักษณะความรับผิดชอบต่อสังคมขององค์กรธุรกิจเนี่ย โดยอย่างยิ่งก็เป็นการดำเนินการที่เอื้อต่อการส่งเสริมการจัดกิจกรรมนั้นๆเนี่ยเอื้อต่อการส่งเสริมค่านิยมในสถานศึกษาผมมองไปถึงว่ารัฐบาลน่าจะยืดหยุ่นทางกฎหมายทางภาษีเนี่ยครับให้ได้ลดหย่อนภาษี เป็นกรณีพิเศษเลยเพื่อเป็นการปลูกฝังและก็ให้สถานประกอบการเอกชนต่างๆเนี่ยครับมีแรงขับเคลื่อนในการที่จะเสริมสร้างการปกครองหรือรัฐบาลเนี่ยควรร่วมมือกับภาคธุรกิจภาคประชาชนภาคประชาสังคมเนี่ยครับจัดเป็นเวลาจัดตั้งเป็นรางวัลทรงคุณค่าแห่งเกียรติยศเอาปีละครั้งก็พอประจำปีไปเลยเพื่อสร้างสัญลักษณ์สำคัญประจำปีเลยในการขับเคลื่อนการปกครองระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยพยายามให้แพร่หลายไปปีต่อปีสร้างกันไปเลยครับผมว่าน่าจะแพร่หลายแล้วก็จะปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนมีความรอบรู้ในเรื่องประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนี้อย่างมากมายนะครับในแนวความคิดของผมครับ